ใครที่สนใจ FIFA Coin อย่าลืมนะครับผม fifa coin dot com ส่งรวดเร็วทันใจ ใส่โค้ดกอลาลดได้อีก ห้าเปอร์เซ็นต์อย่าลืมนะครับผม fifa coin dot com ลิงก์อยู่ด้านล่างเลยครับ
Over Top Up เพจรับเติมเกม เอฟ ซี ยี่สิบห้า และเกมมือถืออื่นๆ อีกเช่น fcmobile เอ็น บี เอ ราคาถูกกว่าเติมเองเยอะมาก ปลอดภัยแน่นอน บอกว่ามาจากกอราได้ราคาพิเศษถูกลงอีก ฝากด้วยนะจ๊ะ Over Top Up rttk เนี่ยโปรโมใหม่โปรโมแรกของภาคนี้เลยนะ โปรโมแรกเลยนะผมนะ ก็เป็นการ์ดที่แบบว่า เกี่ยวกับ ยู ซี แอล Europa แล้วก็ไอ UEFA Conference League ใช่ไหมเงื่อนไขการอัพมีอัพด้วยนะครับผมเงื่อนไขการอัพก็คือชนะสามแมตช์เนี่ยบวกหนึ่ง stat นะ แล้วก็ยิงหนึ่งลูกในสี่เกมเนี่ย บวกหนึ่งแล้วก็ได้ low บวกบวกด้วยอีกหนึ่งครับ แล้วก็ถ้าได้ top สองของลีกนั้นๆน่ะก็จะบวกหนึ่งแล้วก็playstyle บวกหนึ่งครับ ก็มีสามเงื่อนไขการอัพนะครับผมนะสำหรับ promo นี้เดี๋ยวผมขอเริ่มที่เดียโก้โชต้าก่อนเลยนะครับผมนะ ตัวนี้ผมเคยเจอมาแล้วครับ ในอุดแชมป์ครับไม่เท่าไหร่ <laughs> เราเล่น แปดสี่แปดห้าแปดหกแปดเจ็ดไอ้เหี้ย ก็แพงอยู่นะ ประมาณแปดสี่แปดห้าแปดหกแปดเจ็ดน่าจะประมาณสองแสนประมาณสองแสน ราคาประมาณสองแสนครับได้โจต้าสี่ห้าครับ ประมาณสองแสนความเร็วแปดสิบห้า shooting แปดสิบสี่ โอ้โห สองแสนเอาเอาถ้าถามผมสองแสน stat นี้เลยไม่คุ้มเลยครับ ถ้าสองแสนแล้ว stat นี้เลยนะไม่คุ้มครับ แต่ว่าลิเวอร์พูลมัน มันน่าจะได้อัพ คือเราเราเรา win สามแมตช์เร็วสุดก็คือ win สามแมตช์เพราะว่า top โอ้โหกว่าจะได้ top สองในลีกอีกนานเลยอ่ะกว่าจะจบลีกนั่นคือโหแถวแถวมกราเลยใช่ไหมกว่าจะจบกว่าจะจบลีกไอ้ ยู ซี แอล รอบแบ่งกลุ่มอ่ะแถวแถวมกราเลยครับถึงตอนนั้นการ์ดใบนี้ก็ใช้ไม่ได้แล้วล่ะ ผมว่าครับ ถ้าหวังก็หวัง win สามแมตช์โหสามแมตช์ก็เป็นเดือนอะเดือนหนึ่งครับกว่าจะเตะจบสามแมตช์โหเฮีย โหกว่าจะได้อัพ starting from สิบเจ็ด September โหกว่าจะได้อัพมันนานมากเลยว่ะ คือหมายความว่าถ้าทำเนี่ย อย่างน้อยๆก็ต้องรอสามสามแมตช์อะ ไอ้เหี้ยเราต้องชนะรวดโห สิบเจ็ดเหรอ มันนับวันที่สิบเจ็ดแสดงว่ามันนับไปแล้วอะดิ มันนับวันที่สิบเจ็ดแสดงว่านับไปแล้วแมตช์หนึ่งครับ มันนับไปแล้วแมตช์หนึ่งก็คือแมตช์ก่อนหน้านี้มันเขียนว่า starting สิบเจ็ด September เจ็ด September ผมจำได้ว่าลิเวอร์พูลมันเตะไปเมื่อประมาณประมาณวันพุธที่แล้วไหม ใช่ไหม ใช่ปะเตะ ยู ซี แอล ไปแล้ว เหมือนเหมือนเหมือนจะนับไปแมตช์หนึ่งนะ เหมือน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 จะนับไปแล้วแมตช์หนึ่งครับ ก็คือก่อนที่สิบเจ็ดอะรู้สึกว่าจะนับไปแล้วแมตช์หนึ่งก็ขาดอีกสองแมตช์ทำนองนั้นกว่าจะได้อัพ แต่เอาจริงๆผมว่ามันมันไม่ค่อยคุ้มว่ะ ถ้าถามผมนะมันไม่ค่อยคุ้มเพราะมันต้องใช้เวลารอครับ ถ้าเป็นเด็กหงก็พอมีมุมให้ทำแต่ถ้าไม่ใช่เนี่ยสองแสนแล้วต้องมารอมันอัพกับ stat แบบเนี้ยโหผมว่าสองแสนได้หลายตัวเลยจะได้ฮาแลนด์อยู่แล้วนะครับ เพราะฉะนั้นผมว่าเอาง่ายๆผมสรุปให้เลย ถ้ามึงไม่ได้ชอบชอบการ์ดใบนี้นะ แล้วไม่ใช่เด็กหงข้ามไปเลยครับ ถ้าไม่ใช่ไม่ได้ชอบการ์ดใบนี้แล้วก็ไม่ใช่เด็กหงข้ามไปเลยครับ เพราะว่าสองแสนมันจะได้ฮาแลนด์อยู่แล้วอ่ะ มันจะได้ฮาแลนด์อยู่แล้วครับ เอ่อ เอส บี ซี มีเท่านี้ ส่วน Objective Objective มี อย่างเดียวก็คืออ่ามี สอง อย่างครับ มี Evo Arena อันนี้ให้ไปเล่นใน Friendly นะ ชื่อโหมด Evo Arena ครับ ก็เล่นให้ครบ สิบ แมตช์ชนะ สิบ win ก็ได้ของตามนี้ก็ได้แพ็คไม่มีอะไรเป็นพิเศษครับ อันนี้เข้าใจง่ายๆ แล้วก็อันนี้ Road to the Knockout Otamendi ครับผมนะ อันนี้ก็ทำ Objective ให้ครบ มีมีได้ เอส พี ด้วยนะ แล้วก็พอครบกรุ๊ปก็ได้ Otamendi ครับผม อันแรก Assist ห้า Goal in Squad Battle อันนี้ง่ายมากครับ ส่ง ห้า ส่ง ห้า ลูกครับ ส่ง ห้า ลูกโหมด Squad Battle หรือ Rival หรืออุแชมป์เฮียอะไรก็ได้ครับ อันนี้ได้หมด อ่ะอุแชมป์ไม่ได้นะ มันเขียนว่า Squad Battle or Rival เท่านั้นนะครับ ส่วนอันนี้ยิง สิบ ลูกด้วยนักเตะอาร์เจนตินาครับ อันนี้อ่า เอส บี กับ Rival เหมือนกันนะ อันนี้เสียประตูไม่เกิน หนึ่ง ลูก สี่ เกม เอส บี กับ Rival เหมือนกัน แล้วก็ชนะ สิบ เกม ตัวอาร์เจนตินา สาม ตัวในทีม เรียบร้อยครับ ก็เสร็จทำหมดนี้ก็ได้นิโคล่าโอตาเมนดี้ครับผม ส่วนเดี๋ยวนะ แล้วก็จะมีในส่วนของ Evo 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 วันนี้มีอันนี้ครับ Power สูจีเฮีย Power สูจีโอแปดสิบ วิ่งไม่เกิน เก้าสิบสาม Dribbling ไม่เกิน แปดสิบหก สิ่งที่ได้ก็คือความเร็วไม่เกิน แปดสิบห้า เออมันก็จะได้stat ประมาณเนี้ย แต่ได้ทีเด็ดตรงได้ weak foot มาอันนึงนะ ได้ weak foot มาอันนึงครับ ขึ้นมาสาม stat ได้ weak foot มาอันหนึ่งก็ลองลองดูว่าอยากจะทำใคร อยากจะทำใครครับได้ weak foot มาอันหนึ่งได้shooting มา ห้า หน่วย ก็ลองมาดูว่าจะเอาใส่ใครมาใส่ได้บ้างครับผมนะครับอ่า Evo ฟรีทำไว้ก็ไม่เสียหายครับ นะสวัสดีครับเต๋าสวัสดีครับไปเดี๋ยวเราไปดูนักเตะกัน เดี๋ยวเราไปดูนักเตะกันครับไฮไลท์มันอยู่ตรงนี้นี่แหละ นักเตะไอ้เหี้ย เดี๋ยวไปดูทีละตัวกันเลยแล้วกันนะครับผมนะ เริ่มที่ตัวแรกนะครับผม หมอยคีน หมอยคีนโหวิ่ง เก้าสิบ ว่ะ สามสาม ครับหมอยคีน วิ่ง เก้าสิบ ไอ้เหี้ยยิง แปดสาม <laughs> เร็ว จะเรียกคมไหมก็ไม่ค่อยคมครับ แต่ว่าแข็งอยู่ เร็วแข็งไม่คม ไม่คล่องจ่ายโอ้ยแต่short pass มันเยอะแฮะ แต่long pass ไม่ดีครับ จ่ายสั้นดีสะสามกระโปงครับกากปิดไป ตัวต่อไป ใครวะอุส อียู อุสตุเคียราโดเฮีย อุสตุเคียราโดครับ อุสตุเคียราโดสามสาม ซี ดี เอ็ม ครับ เอ่อ stat ก็ทรงๆนะ ทรงแบบ ซี ดี เอ็ม ใช้งานครับ มีหนวดนะ อ่ะอย่างน้อยมีหนวดครับ ผมว่าถ้าใครอยากใช้ก็เพราะว่ามันมีหนวดอย่างนี้ก็พอใช้ได้นะครับผมนะ ถัดไปครับผมมันเอาแต่ละตัวมาตัวหาอะไรพวกเนี้ย โรบินโค้ชครับ ตัวนี้ก็เช่นเดียวกันครับโหแต่ตัวนี้ stat กากกว่าตัวเมื่อกี้เยอะเลย แต่ว่าก็มีหนวดนะ ถ้าใครอยากใช้เพราะว่ามันมีหนวด ใครอยากทำ full team แบบมีหนวดก็ทำได้นะครับผมนะไอ้ที่แต่กากครับไอ้ที่สามตัวที่เปิดมากากทุกตัวครับ ตัวนี้น่าจะเริ่มน่าสนใจแล้วนะครับผมสำหรับ เฉอคิ เฉอคิ เฉอคิห้าห้านะ ได้แฟร์ทองครับ playstyle แฟร์ทองมี incisive เงิน take deep เงินด้วย role มี wide playmaker สองอันแล้วก็ shadow striker ครับ ความเร็ว แปดสิบเอ็ด passing แปดสิบแปดหู passing กับ dribbling เยอะมากเลยครับ passing กับ dribbling เยอะเลย ยิงพอได้ เอ้ยแต่พอได้เฉอคริครับ เป็นทรง ซี เอ็ม แบบ Shadow Striker ได้อย่างนี้ แต่แฟร์ทองผมไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ แต่ว่า stat ภาพรวมด้วยความ ห้าห้านี่ผมก็ดูเก่งอยู่ ดูเก่งอยู่ครับ ถัดไปครับโรเมโร คริสเตียนโรเมโรครับ โอ้สตาร์ทมาวิ่ง แปดสิบไอ้ห่า เอาเรื่องเหมือนสเปอร์น่าจะได้อัพอยู่นะ ผมว่าสเปอร์อาจจะได้ถึงบวกสามเลยนะครับ โรเมโร คิดแบบโง่ๆก็เรตติ้ง เก้าสิบเอ็ดไอ้เหี้ยก็ผมผมว่าผมว่าเอามาก็ใช้ได้เลยนะ แล้วก็ถ้ามันได้อัพก็ถือว่าเป็นกำไรครับ แล้วก็ใช้ได้เลยนะโรเมโร โอเคอยู่นะ โรเมโรครับ ใช้ได้เลยครับ ตัดต่อตัวต่อไปครับ บีจอน บีจอนตัวหญิงเซนเตอร์สูงสูงห้าฟุตเก้าไม่ค่อยสูงแต่ก็ไม่ถึงกับเตี้ยครับ ความเร็ว แปดสิบสอง defense แปดสิบหก physical น้อยมาก แปดสิบเอ็ด ไม่ไหวครับ ถ้าเอาไปเล่น ซี บี จริงๆ เพราะว่า physical น้อยมาก strength น้อยมาก แปดสิบ เจอหนุนยงหนุนเยสทองก็ร้องขี้แตกแล้วครับตัวนี้นะ แต่ว่าทรงมันเหมือนแบบยืน ซี ดี เอ็ม ได้ด้วยนะ ยืนไม่ได้หรอยืนได้ ซี เอ็ม กับ อาร์ บี ครับนี่ ไม่ค่อยจวดจ้าดเท่าไหร่สำหรับตัวนี้ครับบีจอนนะ ต่อไป ต่อไปเป็น ชื่ออะไรวะเนี่ย ครูเดียปีน่าครับผมนะ ครูเดียปีน่าสี่ห้าว่ะ เป็นปีกนะ แต่ไม่ค่อยเร็วครับหูแต่ shooting เยอะมาก finishing เก้าสิบเนี่ย long shot แปดสิบแปด ครับ ยิงคม จ่ายบอลโอเคเลย แล้วก็ dribbling โอเคครับ คมจ่ายบอลโอเค dribbling โอเค เล่น ซี เอ็ม ได้ด้วยเป็น Shadow Striker ครับ ไอ้พวกตัวหญิงเนี่ยผมว่ามันน่าจะเข้ารอบรัวๆไหม ไอ้ตัวตัวหญิงน่าจะเข้ารอบรัวๆนะครับผมว่า win the group win สองแมตช์ก็ได้แล้วบวกหนึ่งไอ้เหี้ยตัวหญิงครับ ด้วยความเป็นตัวหญิงน่าจะชิลนะผมว่าครับ เออ บาซ่าเชลซีอย่างเงี้ยไม่น่าพลาดไหม ถัดมาเป็นดีอันนี่ครับดีอันนี่สี่สี่นะโหแต่เร็วชิบหายเลยว่ะ มี wide playmaker บวกๆด้วยครับดีอันนี่ แต่ไม่มีplaystyle ทองนะ finishing เก้าสิบเอ็ด โคตรคมครับ shot power ต่ำไปหน่อย เลี้ยงบอลคล่องตัวมากแล้วก็เร็วด้วยครับดีอันนี่นี่เก่งแน่นอน ดีอันนี่นี่เก่งแน่นอนครับสี่สี่ครับ ถัดไปครับผมอ่าชื่ออะไรวะเนี่ยไอ้เหี้ย อังเดไหนวะ กูหาอย่างนี้แล้วกัน นี่ครับ อังเดรครับสามสามไอ้เหี้ยปิดไปอย่างกากเลยเหี้ย ยุคนี้ไอ้เหี้ย ตัวต่อไป เขียนยังไงวะ แม่งเขียนยังไงวะ ช่างแม่งหาอย่างนี้แล้วกันครับ นี่ครับโบช โบสซะฮือไอ้เหี้ยแบ็คขวาครับวิ่งแปดสองปิดไปเลยครับแบ็คขวาวิ่งแปดสองปิดไป ปิดไป ยุคนี้เกมเพิ่งเปิด เหี้ยแต่ก็ใช้ไม่ได้แล้วอะ ถัดมาครับวานเดอร์บีกครับสามสามโอ้โหเดอร์บีกแต่ stat มันดูดุอยู่นะแต่ stamina แทบไม่มีนะครับตัวตึงตัวเก่าแมนยูครับอยู่ลาลิก้าด้วยนะ ความเร็วก็ดีนะไอ้จ่ายบอลพอได้ครับยิงบอลพอได้ดิบง dribbling defense แต่ physical นี่ไม่มีเลยครับแถมสามสามโหจืดว่ะ ปิดไปไอ้เหี้ย ปิดไป เฮ้ยตัวต่อไปโหดครับ ไอ้เหี้ยน้องแรงตาปือผมไอ้เหี้ย น้องแรงตาปือไอ้เหี้ย skill move ห้าด้วย weak foot สี่ครับความเร็วแปดสิบห้าโหยิงกากมากครับ ยิงกลางไปทางกากจ่ายกลางไปทางกากแต่พิ้วครับ speed ต้นจัดน้องแรงตาปือไอ้เหี้ยท่าหลับด้วยวะ <laughs> ท่าหลับด้วยไอ้เหี้ยเผื่อมึงสงสัยว่าน้องแรงตาปือคือเหี้ยเดี๋ยวกูไปดู เดี๋ยวกูให้ดูดูกัน ไอ้เหี้ยคุณผู้ชมตอนแรกผมเข้าใจว่ามันตั้งใจถ่ายรูปแบบว่าแบบตาปืออย่างเงี้ย แบบว่าเป็นเป็นกิมมิกอะไรอย่างเงี้ยไอ้เหี้ยมึงไปเปิด Google ดูเว้ยแม่งหน้านี้ทุกรูปครับไอ้เหี้ยหน้านี้ทุกรูป อะไรนะเขาเรียกอะไรนะเขาเรียกอะไร แบบว่าตาแล้วทรงอะไรเทรนเทรนตาเหนื่อยเทรนตาเหนื่อยน้องแรงกูไอ้เหี้ย เทรนตาเหนื่อยสัตว์ เทรนตาเหนื่อย ตัวต่อไปครับเบนจามินเซตโก เบนจามินเซตโกตัวนี้ไลฟ์ซิกนะสี่สี่โหวิ่งแปดแปดว่ะ จ่ายบอลไม่ค่อยดีแต่คมครับไอ้เหี้ยเร็วคมนะเร็วคมแข็งด้วยครับเบนจามินเซตโกโหเล่นลูกกลางอากาศดีด้วยโห น่าใช้น่าใช้ ไลฟ์ซิกผมว่าไม่แย่ด้วยครับ Advanced Forward Posture หุ้ยเซตโกน่าใช้ครับ เซตโกน่าใช้เซตโกน่าใช้ ถัดมาครับ วัตคินส์ โอเล่วัตกินครับตัวนี้ สามสี่ นะแอสตันวิลล่าครับอุ้ยคมจัดเลย finishing เก้าสิบสอง ในกรอบคมมากครับ จ่ายบอลกลางๆ แล้วก็dribbling กลางๆครับ กระโดดสูงความเร็วพอมี เฮ้ย วัตกินก็ใช้ได้ วัตกินก็ดูใช้ได้ครับ วัตกินก็ดูใช้ได้ ทรงเป็นแบบทรงคล้ายๆหนุนเยส แต่ว่าจะมีความพริ้วกว่า ตัวเล็กกว่าหน่อยอะไรอย่างนี้ วัตกินครับ แต่ว่าคมอยู่นะ ถัดมาครับเอ่อ ดีมาโก้ครับดีมาโก้กับงูเขียว <laughs> ตาสโมสรงูเขียวห่างไหมครับ ความเร็ว แปดสิบห้า โหเฮีย stat แม่งโคตร box to box เลยว่ะ แต่เล่นแต่เล่น ซี เอ็ม ไม่ได้นะ ถ้าเล่นจริงอาจจะต้องปรับแบบว่า อาจจะต้องปรับเล่นหลัง ห้า แล้วปรับ role เป็นแบบไออะไรนะเขาเรียกอะไรนะ role เอ่อ full back ขยับมาเล่นกลางครับเฮียเป็นแบบมิดฟิลด์ไปอะไรอย่างนี้ ถ้าเล่นแบ็คถามว่าเล่นแบ็คได้ไหมก็เล่นได้นะ เล่นได้ครับ stat ก็เล่นได้นะ ผมว่า stat มันก็เล่นได้ครับ แล้วก็จ่ายบอลจ่ายบอลอะไรดีด้วย แต่โอ้ stat มันน่าเล่นกองกลางมากเลยครับสำหรับดีมาโก้นะ ถัดมาครับผม โดคู เจเรมี่โดคูครับ ความเร็ว เก้าสิบสาม สี่สาม โห weak foot สามเองกว่าโดกูครับ ยิงบอลกลางไปทางดีครับ finishing พอมีครับ จ่ายบอลกลางๆเลย แล้วก็ reaction composure ต่ำเหมือนเดิมครับ เร็วแล้วก็คล่อง เร็วจี๊ดคล่องตัวแล้วก็ rapid ทองครับ ยังไงก็เก่งแหละ สี่สามแต่ยังไงก็เก่งแหละ เพราะมันเร็วกับคล่องเป็นจุดเด่นของมันแล้วครับนะ ถัดมาครับซุปแบบว่าแบ็กสุดยอดแทบจะ end game ครับฟริมพงครับฟริมปง defense แปดสิบ คล่องตัวมากๆ จ่ายบอลโอเค เร็วมากๆ แล้วก็stamina เก้าสิบ ด้วยโหตัวนี้สบายๆครับ ไอ้เหี้ยกูว่ายืนได้ยัน Team of the Year กูว่าเปิดทะลุ Team of the Year ด้วยความเป็นแบ็กอะไอ้เหี้ยแล้วแม่งเร็วจัดเลยครับไอ้เหี้ยฟริมพงเก่งที่ไหม ถัดมาครับฮูเรียนอาวาเรสฮูเรียนอาวาเรสมีบังบอลชองด้วยนะ สี่สี่ ครับไม่ได้weak foot ห้านะ ความเร็ว แปดสิบเจ็ด ถือว่าโอเค แล้วก็ยิงคมมาก ๆ ในกรอบครับเก้า finishing เก้าสิบสอง attack position แปดสิบเก้า แล้วก็ shot power เก้าสิบสอง ครับ dribbling ก็ดี แปดเก้า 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 เลยครับ จ่ายบอลก็ได้นะโหตัวนี้ครบเครื่องครับ มีบังบอลทองด้วย false nine shadow striker โหเก่งครับ เก่งเลยครับอาวาเรสไอ้เหี้ย ตึงเลยแหละช่วงแรก ๆ เนี่ย แล้วแอดมาดริดน่าจะสบายๆครับ แล้วก็สุดท้ายครับ สุดท้ายและท้ายสุดสำหรับ promo นี้ครับนะจูดเบลลิงแฮมครับ Relentless สี่สี่ ครับ ไอ้เหี้ยนี่บวก สาม แน่นอนแหละเนาะไอ้เหี้ย ยังไงก็น่าจะได้บวก สาม แน่นอนครับนะ น่าจะได้ low อีกหนึ่งแล้วก็ play style เพิ่มมาอีกหนึ่งครับ โอเค หมด ครบ ทุกตัว เอาจริงผมว่าก็ไม่ได้โหดอะไรมากนะ แต่ว่าก็ก็ก็ไม่แย่ครับสำหรับ promo แรกอะ่ะ ปกติ promo แรกจืดกว่านี้เยอะไอ้เหี้ยทั้ง One to Watch ทั้งไอ้เหี้ยไม่ต้องพูดถึง promo ไนกี้ภาคที่แล้วครับ เหมือนอย่างที่ผมบอกพวกคุณเนี่ยเดี๋ยวภาคเนี้ยแก็บนักเตะแม่งจะขยับไปไวมากคุณแทบจะต้องเปลี่ยนทีมกันแทบจะตลอดเวลาไอ้เหี้ย มีสองอาทิตย์ให้เปิดหาจะเปิดได้สักตัวไว้ได้ดิครับนี่เดี๋ยวผมเปิดโชว์กันเลยดีกว่าบักเต๋า ดูให้ดีครับ เจ็ดเค Ready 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 ไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยแล้ว trade ได้ด้วยครับซองนี้เหี้ย ขายได้ด้วยครับไอ้เหี้ย rate ดีครับ rate ดี ขายแดกแม่งไอ้เหี้ย เก็บไว้กันเก็บไว้กัน เฮ้ยมาว่ะ Team of the Week ไอ้เหี้ยไม่ walk เอา ยังไก่เลยครับเบลเยียม ตัวเหี้ยอะไรวะเนี่ย เอาเดไวเร็วเหรอ สภาพ มาวะ ไม่ walk อีกอะ แพ็ค promo เนี่ยเดี๋ยวดูครับ เดี๋ยวไปดูให้ ไอเดอะปอล โรดิโกเดอะปอล มีห้าสิบตัวแล้วมั้งเนี่ยเดอะปอลกูเนี่ย เฮ้ย มาวะ เฮ้ย walk out ว่ะ อี เอ็ม เนเธอร์แลนด์ใครวะ เฮ้ย เดยองเหรอ เฮ้ย เดยองเหรอ วู้ เอ้ย double walk ว่ะ rate ดีครับ rate ดี rate ดี เฮ้ยขอสติกเกอร์ rate ดีหน่อยครับแชทไอ้ rate ดีว่ะ ไอ้เหี้ย rate ดีครับไอ้เหี้ยกูได้ปรับทีมใหม่ยับยับเลยครับไอ้เหี้ย rate ดีว่ะ ไอ้เหี้ย rate ดีไอ้เหี้ยได้เคลลี่ได้สาม walk นะครับ ไอ้เหี้ยได้เคลลี่ ได้เขาฮันได้เดยองไอ้เหี้ยสาม walk ครับไอ้สัตว์แต่เคลลี่มันซ้ำนี่หว่ากูลืมไป อย่าลืมนะครับฝากเป็นกำลังใจกันคนละหนึ่งไลค์ส่วนใครยังไม่กดติดตามยังไม่ได้กด subscribe ฝากกดด้วยนะผมอย่าลืมกดกระดิ่งนะจ๊ะแล้วตอนนี้ผมย้ายมา stream ใน YouTube แล้วนะครับผมเจอกันได้ทุกวันนะครับผมสามทุ่มเป็นต้นไปนะครับผมเจอกันจ้า